สวัสดีค่ะ Isuzu D-Max 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ทรงสวยๆค่ะทุกท่านเป็นรถกระบะมือ 2 ปี 03 ราคาถูกๆนะคะ 138,000 บาทเท่านั้นค่ะ สภาพตามรูปเลย เครื่องยนต์ 2,500 cc SX นะคะ กระจกมือหมุน ไดเร็ค ปี 03 ค่ะ ปี 03 แท้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน รถบอดี้สวยไม่มีชนนะคะ เครื่องดีไม่มีไอ คัทซีแห้ง พร้อมใช้งาน 138,000 บาท ราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่หาไปใช้งานอยู่นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูตัวจริงกันได้ค่ะ ติดต่อเจรจานัดหมายกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ส่วนเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปพร้อมกับรายละเอียดของรถค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ